จีนแจงชัด เสริมทักษะสร้างงาน สี่สิบ อุยกูร์ ไม่ใช่ผู้ลี้ภัย สถานทูตจีนแจงละเอียด ชาวจีนที่ถูกส่งตัวกลับ เป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองไทยไม่ใช่ผู้ลี้ภัย รัฐบาลจีนพร้อมดูแลบุคคลเหล่านี้ กลับบ้านและรวมตัวกับครอบครัว ถือเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ดีที่สุด เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ตอบคำถามสื่อ กรณีส่งตัว สี่สิบ ชาวจีนกลับประเทศว่า ทางการไทยและจีนมีหลักฐานยืนยันได้ว่า คนจีนทั้ง สี่สิบ คนที่ถูกส่งตัวกลับครั้งนี้ ไม่ใช่ผู้ลี้ภัย แต่เป็นผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และรัฐบาลไทยได้ปฏิบัติตามคำขอของรัฐบาลจีน โดยเป็นความร่วมมือที่ยึดมั่นในแนวทางการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยการปราบปรามผู้ลักลอบอพยพและเข้าเมืองผิดกฎหมาย ตามหลักมาตรฐานสากล ถือเป็นการบังคับใช้กฎหมายปกติของประเทศที่มีอำนาจอธิปไตย ดังจะเห็นได้ว่าในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ประเทศใหญ่บางประเทศได้ดำเนินการส่งกลับผู้ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ไปยังประเทศต้นทางมากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน ดังนั้น การที่ประเทศซึ่งปฏิบัติโดยใช้หลักสากลเดียวกัน กลับกดดันให้องค์กรระหว่างประเทศกล่าวโทษความร่วมมือในการปราบปราม ผู้ลักลอบอพยพและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ของรัฐบาลจีนและไทย จึงนับเป็นการใช้สองมาตรฐาน และละเมิดหลักการพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ละเมิดอนุสัญญาต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง ถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยอย่างร้ายแรง ทั้งยังอาจนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติได้อีกด้วย ทั้งนี้ สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นประเทศแรกๆ ที่ลงนามให้สัตยาบันในอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทรมาน และการกระทำอื่นๆที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรี มีกลไกการทำงานและการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ เข้มงวดและครอบคลุม ที่ผ่านมาแม้แต่ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมาย และก่ออาชญากรรม ก็ยังคงได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย ทางการจีนทราบดีว่า หลายฝ่ายมีความกังวลและห่วงใยถึงสวัสดิภาพของคนจีนทั้ง สี่สิบ คน เมื่อเดินทางถึงมาตุภูมิ เราจึงขอยืนยันด้วยภาพปัจจุบันว่า บุคคลเหล่านี้ได้รับการดูแลให้กลับบ้าน และรวมตัวกับครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย จากนี้รัฐบาลท้องถิ่นจะทำงานร่วมกับครอบครัวของกลุ่มบุคคลดังกล่าว เพื่อสร้างโอกาสในการทำงาน และพัฒนาทักษะวิชาชีพตามความประสงค์ เพื่อช่วยให้พวกเขาเหล่านี้มีชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด พร้อมขอเชิญเจ้าหน้าที่ไทย ให้ไปติดตามและตรวจสอบความเป็นอยู่ของกลุ่มคนดังกล่าวได้ตลอดเวลา สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์